สวัสดีครับ LUANG Channel นะครับ วันนี้เรามาดูไม้ในกระถางไม้ดอกนะครับ นี่คือโป้ยเซียนแน่โป้ยเซียนเนี่ยเป็นภาษาจีนนะ เรียกว่าโป้ยเซียนเขาว่าโป้ยเซียนเนี่ยออกเจ็ดดอกนะจะไม่มั่งมีสีสุขจะร่ำรวยเงินทองนะไหมอันนี้สองสีนะครับ สวยมีสีส้มด้วยนะ สีแดง ชมพู มีส้มแล้วมีขาวนะขาวออกนวลชมพูเห็นไหมครับ นี่คือพันไม้ดอกนะพันไม้ดอกที่สวยงาม ดูแล้วปลูกไว้หน้าบ้านนะครับนะตรงทรงตรงศาลหรือว่าหน้าบ้านเนี่ยทำให้เป็นมงคลนะครับลาภเงินยศเอ้ยลาภนะเงินทองมากมายไหลเข้าบ้านนะไหลเข้ากระเป๋าเราเรียกว่าออกเจ็ดดอกแล้วก็เป็นโอ้เป็นเซียนเลยนะครับ เป็นเซียนอ่านี่คือโป้ยเซียนครับอ่าโป้ยเซียนสามสี่สี สีแดง สีชมพู สีส้มนะครับ แล้วก็สีขาวเห็นไหมนี่คือโป้ยเซียนนะครับโป้ยเซียนออกเจ็ดดอก ออกทีมากกว่าเจ็ดดอกนะครับโอ้ถ้ามากกว่าเจ็ดดอกก็แสดงว่าเงินทองมั่งมีอ่าร่ำรวยทรัพย์ทรัพย์เข้าบ้านอ่านั่นคือโป้ยเซียนนะครับ มีไว้นะครับ ปลูกไว้ไม้ดอกนะครับเป็นไม้ดอกแต่มีหนามด้วยนะปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ไว้ให้เขาเชยชมแล้วว่าดู แล้วก็มีมงคลกับตัวเองนะครับใครได้ดูคลิปนี้แล้วก็เป็นมงคลกับตัวเองแล้วนะอ่าเห็นไหมครับ ดูดิอุ้ยโปยเซียนสีแดงสดใสเห็นไหมมีแมลงมาตอมด้วยโอ้ดูดิเจ็ดดอกนะนะหนึ่งสองสามดอกนี่ดอกหนึ่งนะโอ้นี่ไม่ต้องเยอะเยอะนะพุ่มหนึ่งไม่ต้องมากกว่าเจ็ดดอกเห็นไหมเป็นมงคล เห็นไหมโอ้ช่วงนี้นะครับ ช่วงฤดูหนาวหรือช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวเนี่ยนะมันจะผลิดอกออกมานะครับนะเรียกว่าหน้าอื่นก็ไม่ค่อยจะออกนะหน้าฝนก็ไม่ออกไม่ชอบนะไม่ชอบไม่ชอบออกดอกตอนเนี่ยช่วงมีนาเมษาเนี่ยเห็นไหมดอกเยอะเลยเรียกว่าโป้ยเซียนนะครับโป้ยเซียนไม้มงคลไม้ดอกในกระถางหรือไม่ส่วนมากจะเป็นกระถางเอาไปตั้งนั้นต้องตรงนี้นะครับ ให้เกิดความสวยงามช่วงนี้ออกดอกนะช่วงนี้ออกดอกนะครับปลูกกันเยอะๆนะครับโป้ยเซียนเป็นไม้มงคลให้กับบ้านให้กับบริษัทห้างร้านหรือว่าสำนักงานอะไรต่างๆนะครับ หน้าสำนักงานอะไรเนี่ยนะครับ นี่คือโป้ยเซียนนะครับ LUANG Channel นะครับ LUANG Channel นะคนรักต้นไม้ คนรักไม้ดอกไม้ประดับนะครับ สวัสดีครับ